สวัสดีครับผมทนายเดชาทนายคลายทุกข์ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเมื่อเช้าฟังข่าวจากอาจารย์วิษณุ รองนายกมือกฎหมายรัฐบาลบอกว่า นะไม่ได้นับระยะเวลาแปดปีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ ฟังแค่นี้ก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าพลเอกประยุทธ์จะรอด นะสามารถอยู่ได้เกินแปดปีอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การตีความกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนั้น ตีได้หลายอย่างแล้วแต่มุมมองของคนที่จะตีความ ในสถานการณ์ประเทศแบบนี้ นะผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าประยุทธ์รอดสามารถอยู่ได้เกินแปดปีอยู่ไปเถอะครับ นะ นายกรัฐมนตรีประยุทธ์อยู่ไปเถอะครับแต่ขอให้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติอย่างเต็มที่และให้ประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตย นะไม่ใช่อยู่ไปนานๆไปไหนมาไหนไม่กล้าลงจากรถ หรือแม้กระทั่งไม่กล้าลดกระจก กลัวโดนลอบสังหารหรืออย่างไรนะครับนะก็ฝากพลเอกประยุทธ์นะครับ นะถ้าคิดว่าแปดปีมันพอแล้วก็พอแต่ถ้าจะไปต่อก็ไปเถอะครับคงไม่มีใครห้ามท่านได้ละครับ นะในสถานการณ์แบบนี้ก็ถือว่าท่านก็สุดยอดที่สุดแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยสวัสดีครับ